ครับเก่งคนเมืองแพร่ เค เค ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ ตามล่าหาเฉลยกับเซียนต้น โอ้ย
ของปลอม ของปลอมจริง ๆ
ของปลอมจริงๆนะ <laughs> คลิปต่อครับคลิปภาคต่อ เห็นยังมีแดดอยู่ หยอกของกำเนาะ มันขันอยู่นี่ครับ นี่กิ่งก็ กิ่งใส่งามๆไหมก็ หืม โอ้ โอ้มันตึงหมา เอาครับรอลุ้นรอชมกับเซียนต้น มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ยเกาะบนเลย เดี๋ยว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 โดน โอ้ยหวานเจี๊ยบจัดเต็มครับ เอามันจะอยู่ได้ก็ อยู่บ่ได้อาจารย์นี่ต้นเฮ้ย มือสั่นมือสั่นมาอือโอ้โหเลยมา อืมมีโต๊ะ บอลลอดครับแบบนี้บอลลอด มีโต๊ะครับ หวานเจี๊ยบจัดเต็มครับ ชมไปเรื่อยๆเนาะมือสั่นครับช่วงนี้ ตื่นเต้นนกเขา เสียงต้นลุ่นครับเสียงต้น เอาครับเอาครับ อ่าเหนียวจริงๆตัวนี้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมืออย่าสั่นมืออย่าสั่น <laughs> มืออย่าสั่นครับ ขออภัยมือสั่นครับ ตากไปด้วย มือสั่นเลย อุ้ยตัวนี้ลุ้นครับลุ้น ช่วงเย็นด้วยเนี่ย ตะวันจะตกแล้วนะครับสังเกตแดดลำไรแล้วนะครับ ขึ้นไหมขึ้นไหมโดดไม่โดดโดดไม่โดด ดูดูแบบนี้ชอบครับชอบ ขึ้นไหมขึ้นไหมมืออย่าสั่น ขออภัยมือสั่นครับลุ้นนกถือกล้องด้วยภาคอุ้ย ยังครับยังอีกนิดนึงมืออย่าสั่น <laughs> หวานเจี๊ยบจัดได้หรือไม่ ครับสัตว์ตัดออกครับ งั้นมือกระตุกครับโอ้ยเกือบเกือบเกือบมือกระตุกครับมือกระตุกครับ เฮ้ยมือสั่นตลอดครับช่วงนี้ นกเข้าหาใกล้อย่างเงี้ยแหละครับ ลุ้นครับ โอ้โหมันคูหัวมัน มาโดนใส่ค้อนนี่ ลั่นเลยนะครับเนี่ย <laughs> ดูชัดๆเลยนะครับ มือก็สั่นครับกระตุกตลอด เอาเข้าไป จะเป็นจังใส โอ้โอ้ไปไหนไม่รู้ครับ ปาด โอ้โหบินไปข้างหลังครับเห็นแวบๆอ่าถ้าจะเหี่ยวครับไหมนี่ หมดสิทธิ์คำสร้อย หมดล้อแล้วครับจะมืดแล้ว โอ้ ดูตะวัน ตะวันลับฟ้าแล้วครับ คน
ไอ้หวานนี่เหียอายุ
อืม อยากหาอยู่แต่ อย่าเสียเวลา
ค่ำแล้วหกโมงปลาย
เออ จะโดดหาตะเกียบ ดินมาใส่เซ็ตนั่นนะ โอเคครับ อ๋อไหนนี่ <laughs>
เรียนแต่หม้อเนาะแต่มึงเนาะ
เออ